มากินกุ้งเต้นกับผักสดๆ ริมสระกันครับ กุ้งเต้นกับมะระสดๆ มาเพื่อนๆ โอ้โหย วันนี้จัดกุ้งเต้นเมนู กับแกล้มก็ดี กับข้าวก็อร่อยเพื่อนๆ อากาศหนาวๆ กุ้งเต้นยั่วๆ นานแล้วไม่ได้กิน นะ คนชอบ <laughs> อย่าไป สงสัยจะเจอหิน <laughs> แหม คำแรกก็โดนแล้วเลย <laughs> ดู วาย มา พี่น้องเอ้ย ของมักของใคร กุ้งเต้น <laughs> กุ้งเต้นกับยอดผักกระถิน วู้ นี่ ริมสระนี่แหละที่ผมดักมา สดมาก บอกเลย แล้วพร้อมกับข้าวเหนียวใหม่ โคตรหอม เข้ากัน แซ่บ กุ้งเต้นกับหัวปลี มา โอ้ย หั่นก่อน หั่นก่อน มา มีด ตากล้อง โอ้โห แบบอ่อนๆ เลย แบบไม่มีกล้วย <laughs> กล้วยจะเกิด จ่าบีคุมกำเนิดซะงั้น <laughs> มา อู้ ดู เป็นระโยงระยาง โอ้ ยอดเลย ลำขนาดพี่น้องเอ้ย มา กับหัวปลีนะ อ่อนมาก เข้ากัน